สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมเอาสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆในช่วง บ่ายๆนะครับเนาะแดดร่มลมตกนะครับเมื่อนี้ก็โอ้นะครับอากาศก็ร้อนอยู่นะครับเนาะร้อนเพราะว่าฝนก็ตกอยู่เมื่อคืนนี้นะครับเนาะแต่ว่าก็ตกบ่แห้งปานใดนะครับนะครับผมตกข้าวนึงนะครับเนาะแล้วก็ลิ้นข้าวนึงนะครับก็สิ พ่อคลายร้อนไปในโยนะครับก็ถือว่าตกพอสมควรอยู่นะครับเนาะนะครับในเมื่อคืนนี้นะครับฝนตกเนาะนะครับผมเอาสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเฮาเสมาเบื้องเลขตัวนี้ก็คือเด่นบน2ตัว2สูตรนะครับเนาะนะครับผมในเลขสูตรนี้นะครับเนาะถ้าชนแล้วจะเป็นยังไงถ้าไม่ชนแล้วจะเป็นยังไงนะครับเนาะมันจะมาในรูปแบบใดนะครับมันสิไปลักใดนะครับ110หน่วยเลยนะครับทั้ง2สูตรนะครับทั้ง2สูตรนะครับเลขสูตรนี้เดินมา7งวดนะเดินมา7งวดเดี๋ยวมันสีมาประมวลผลไปพร้อมกันเพื่อนเลยนะครับเนาะทั้ง2สูตรไปพร้อมกันเลยนะครับเนาะนะครับผมการประมวลผลนะครับผมเฮาใส่หลักหมื่นนะครับตัวที่1หลักหมื่นตัวที่2หลัก10ล่าง2ตัวนี้เอา2ตัวนี้บวกกันเลยนะครับเนาะประมวลผลด้วยการบวกนะครับเนาะ0บวก6นี่เลยนะครับเนาะนะครับแล้วก็นะครับเนาะในเลขตัวนี้ก็เดินไป2ตัวนะครับเดี๋ยวเราสีมาลุยกันเลยนะครับเนาะ0บวก6นะครับในสูตรในงวดที่1นี่เนาะ0บวก6นะ0บวก6ก็จะได้6นะครับเนาะจะได้6เดี๋ยวเรา ล็อกหน้าจอก่อนนะครับเนาะนะครับ เนาะล็อกหน้าจอเรียบร้อยนะครับ0บวก6ก็จะได้6นะครับเนาะได้6ได้6นะครับเนาะ แล้วตัวนี้นะครับเนาะนะครับค่าคงที่ในการเดินแต้มก็คือบวก5นะครับ บวก5นะครับ ครับบวก5นะครับบวก5นะครับเนาะถ้าบวก5 6บวก5สิเป็น1นะครับ6บวก5จะเป็น1นะครับสำหรับในสูตรที่2นะครับสูตรที่2นะครับในสูตรที่2นี้นะครับผมเฮาสิใส่เลขตัวนี้นะครับเนาะจะใช้เลขตัวนี้ก็คือใช้หลักร้อยนะครับหลักร้อยตัวนี้ ไปบวกกับหลักหน่วยงวดที่ผ่านมานะครับเนาะหลักหน่วยงวดที่ผ่านมาก็คือ เลขตัวนี้นะครับเนาะ หลักหน่วยงวดที่ผ่านมาหลังจาก979 979ก่อนหน้านี้ก่อนงวด979ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ544นะครับ544 544นะครับแล้วก็979นะครับเพราะฉะนั้นงวดก่อนหน้านี้ก็จะเป็น544 544มาห้องใกล้ๆนี่ละ นะครับ5นะครับ4 4นะครับเนาะนะครับผมขันก็ไปขันอยู่ไกลๆเนี่ยก็ใกล้เลยนะครับ งวดก่อนหน้านี้ก็544นะครับนี่ครับก็ใช้หลักร้อยนะครับใช้หลักร้อยนะครับ หลักร้อยตัวนี้ บวกกับหลักหน่วยงวดที่ผ่านมาตัวนี้นะครับ นี่นะครับ544เนาะเอา9บวก4นะครับ9บวก4นะครับเนาะ9บวก4มันก็จะเป็น โอ้9บวก4ก็จะเป็น3ตัวนี้ก็บวก5คือเขานะครับนะตัวนี้ก็บวกค่าคงที่เดินแต้มก็จะเป็น บวก5นะครับบวก5นะครับเนาะนะครับ3บวก5นะครับ3บวก5ก็จะเป็น8นะครับเนาะ ได้6กับ1 3กับ8นะครับเนาะเลขวันที่นี่เลขออกไปที่063 063นะครับการเดินของตัวเลข2สูตรนี่นะครับ2สูตรนี้นะครับเลข6ตัวนี้มาหลัก10 เลข3ตัวนี้มาหลักหน่วย เนี่ยครับ6มาหลัก10 3มาหลักหน่วย สองสูตรนี้นะครับนะครับเอางวดต่อมานะครับเนาะงวดต่อมานะครับหลักหมื่นคือเลข0นะครับหลัก10ล่างก็เลข0นะครับ0บวก0ก็จะได้0 0บวก5คงที่ก็จะได้5นะครับก็จะได้0กับ5นะครับสูตรที่2นะครับนะสูตรที่2นี่ก็จะใช้หลักร้อยก็คือเลข0ตัวนี้ ไปบวกกับหลักหน่วยงวดที่ผ่านมาก็คือ9 7 9เนาะก็ไปบวกหลักหน่วยตัวนี้นะครับ ตัวนี้บวกกันเลยนะครับ0บวก9นะครับ0บวก9เนาะนะครับ0บวก9ก็จะได้9นะครับ9บวก5ก็จะเป็น4บวก5คงที่ทั้ง2อันนะครับเนาะ นะครับก็จะได้0594นะครับเนาะ แล้วเลขออกไปที่395นะครับ3 9 5นี่นะครับเนาะเร็วบานที่ในการเดินนะครับเนาะเลขหาตัวนี้ไปหลักหน่วย ไปหลักหน่วยนะครับ เลข9ตัวนี้ ไปหลัก10นะครับ แบบนี้นะครับเนาะ งวดต่อมานะครับเนาะ กะไปเลยนะครับหลักหมื่นคือเลข4หลัก10ล่างคือเลข4นะครับ4บวก4มันก็จะเป็น8นะครับ8บวก5จะเป็น3นะครับจะได้8กับ3นะครับเนาะในสูตรที่1สูตรที่2นะครับเนาะกะไปเลยนะครับหลักร้อยนะครับหลักร้อยตัวนี้ก็คือ เลข3นะครับ หลักหน่วยงวดที่ผ่านมากับเลข3นะครับก็บวกกันเลย2สูตรนี้3บวก3ก็จะเป็น6นะครับ6 6บวก5ก็จะเป็น1ได้6กับ1นะครับเนาะ นะครับงวดต่อมาเลยออกไปที่ตัวนี้603 603นะครับ ตัวนี้ก็จะหลักสูตรที่1นี่ก็จะมาหลักหน่วยนะครับเลข3ก็จะมาหลักหน่วยเนาะ3มาหลักหน่วย นะครับ สูตรที่2เนี่ยเลข6มาหลักร้อยได้ป่ะเนี่ยเลข6ตัวนี้ มาหลักร้อย นะครับเนาะ นะครับแต่ว่ามันยังไม่ชนนะครับยังไม่ชนนะครับยังไม่ชนก็มา2สูตรยังไม่ชนนะครับยังไม่ชนนี่ก็ยังไม่ชนนะครับเนาะ นะครับยังไม่เหมือนกันเลยนะครับสักตัวเลยนะครับเอางวดต่อไปนะครับนะงวดต่อไป นะครับ หลักหมื่นคือเลข5นะครับหลัก10ล่างคือเลข7 5บวก7ก็สิเป็น2นะครับ2บวก5มันก็สิเป็น7นี่นะครับจะได้2กับ7นะครับเนาะ สูตรที่2นะครับสูตรที่2ก็จะไปเลยหลักร้อย ไปบวกหลักหน่วยงวดที่ผ่านมากับเลข5นะครับบวกกันเลยนะครับ6บวก5มันก็สิเป็น1นะครับเนาะ1 1บวก5ของที่มันก็สิเป็น6นะครับเนาะจะได้1กับ6นะครับเนาะก็ยังไม่ชนนะครับยังไม่ชนนะครับยังไม่ชนเนาะนะครับเลขออกไปที่626นะครับ6 2 6นะครับเนาะในสูตรที่1นี่เลข2มาหลัก10เลข2มาหลัก10สูตรที่2นี่1กับ6เลข6มา หลักหน่วย มีพ่วงหลักร้อยด้วยนะครับ นี่ครับเนาะนะครับงวดต่อมานะครับเนาะงวดต่อมานะครับ งวดต่อมานี้นะครับเฮากาสีใส่ตำแหน่งเดิมนะครับหลักหมื่นคือเลข9นะครับเนาะ หลัก10ล่างคือเลข7 9บวก7ก็จะเป็น6ตัวนี้นะครับ6บวก5คงที่มันก็จะเป็น1นะครับ สูตรที่2นะครับเนาะสูตรที่2ก็จะใช้หลักร้อย นะครับแล้วก็ไปหลักหน่วยงวดที่ผ่านมาคือเลข3ตัวนี้นะครับ บวกกันเลย6บวก3นะครับเนาะนะครับ6บวก3มันก็จะเป็น9 9บวก6ก็จะเป็น4นะครับ นะครับเนาะถ้าบวกกันนะครับมันก็จะ ได้เป็นแบบนี้งวดต่อมาได้ออกไปที่481 481นะครับ481นะครับเนาะ นะครับแล้วบานที่นี่ตัวนี้นะครับเนาะ นะครับตัวนี้6กับ1เนี่ยเลข1มานะครับ หลักหน่วย1มาหลักหน่วย9กับ4นี่4มาเลย4นะครับ มาในหลักร้อยวัน นี่ครับมาแบบนี้นะครับ มันมาแปลกๆนะครับมาแปลกๆเนาะเอางวดต่อมานะครับเป็นแบบไหนนะครับ โพดโพ่นะครับเนาะ นะครับหลักหมื่นก็เลข0นะครับ หลัก10ล่างก็เลข9 0บวก9มันก็จะได้9ละ นะครับบวก9ได้9นะครับเนาะ9บวกหามันก็จะเป็น4นะครับได้9กับ4ตัวนี้นะครับเนาะนะครับสูตรที่2เนี่ยนะครับเนาะก็จะเหมือนเดิมนะครับใส่หลักร้อยนะครับ หลักร้อยคือเลข4นะครับบวกหลักหน่วยงวดที่ผ่านมาก็คือเลข6นะครับ นี่ครับเนาะก็จะเอา4บวก6นะครับ ถ้า4บวก6นะครับ4บวก6นะครับ4บวก6มันก็จะเป็น0นะครับ0บวก5มันก็จะได้5ก็จะได้0กับ5นะครับเนาะแล้วงวดต่อมาเลขออก598 598นะครับ598เนาะนะครับแล้ววานในตัวใดไปใส่แน่บัดนี้เลข4กับ9 9กับ4เนี่ยเลข9ตัวนี้มาหลัก10บนหลัก10นะครับ0กับ5 5กับ0เนี่ยหามาหลักร้อยนะ หามาหลักร้อย นะครับ นี่ครับเนาะ นี่ครับมาเป็นแบบนี้นะครับเอางวดต่อมานะครับเนาะ งวดต่อมานะครับ หลักหมื่นก็คือเลข4 10ล่างก็เลข7 4บวก7 4บวก7สิเป็น1เด้เป็น1 1บวก5ของที่ก็สิเป็น6นะครับจะได้1กับ6เนาะ นะครับสูตรที่2นะครับเนาะสูตรที่2ก็หลักร้อยคือเก่า ร้อยนะครับ หลักหน่วยงวดที่ผ่านมาก็เลข1นะครับ เอา5กับ1นะครับ5กับ1 5กับ1มันก็สิเป็น6 นะครับ6บวก5ก็จะเป็น1ก็ได้1กับ6อ้าวงวดนี้ชนนะครับเนาะชนแล้วนะครับเนาะชนแล้วนะครับเนาะ ชน6กับ1 1กับ6 6กับ1ชน2ตัวเลย1 1 6 6นะครับเนาะ แล้วก็งวดล่าสุดนี่นะครับเนาะงวดล่าสุดนี้เราออกไปที่116นะครับ1 1 6นะครับ กับมากระจายเลยนะครับมากระจายเลย นี่ครับ มากระจาย ชน1แล้วก็ชน6แล้วก็มา1 6นะครับ1 1 6นะครับพ่วงหลักลอยมาด้วยนะครับเนาะ นะครับแล้ววันที่นี่สำหรับในงวดนี้นะครับงวดนี้ นะครับประมวลผลต่อไปเลยนะครับมันสีออกมาเป็นแบบใดนะครับจะได้ออกมาเป็นรูปแบบใด หลักหมื่นกับเลข8นะครับ หลักสิบล่างคือเลข1 8บวก1มันจะเป็น9ได้9เอ้ามา9ได้บาทได้9 9บวก5ก็จะเป็น4นะครับเนี่ย ครับเนาะ สูตรที่2บาทเนี่ยสูตรที่2นะครับ สูตรที่2หลักร้อยนะครับหลักร้อยก็คือเลข1นะครับเนาะ หลักหน่วยบนงวดที่ผ่านมาก็เลข8นี่ครับ1บวก8นะครับ1บวก8มันก็จะเป็น9 1บวก8เป็น9บวก5คงที่ก็จะเป็น4เอาบานที่นี่ นะครับประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยหรือไม่ นะครับชน1ชน6ออก1 6นะครับ1 1 6นะครับเนาะ งวดนี้ชน9กับ4นะชน9กับ4นะครับถ้าชน9กับ4นะครับเพื่อนๆเนาะนะครับถ้าเราออกมาเทียบใส่กับตัวนี้นะครับ9กับ4 2ตัวนี้ชน2ตัวเลยดิ ชน9แล้วก็ชน4 9กับ4เนาะนะครับ ในเลขนะครับเนาะอยู่ในตัวนี้นะครับ อยู่ในคู่ล่างนี่นะครับเนาะนะครับหลักสิบหลักหน่วยล่าง ไม่มี9และไม่มี4ตัวที่ชนเด่นมานะครับไม่มี9และไม่มี4นะครับ นี่นะครับจับมานี่5 5 5 1 7 5 7 1 1 5 1 1ไม่มี4ไม่มี9เลยนะครับ หลัก10 8 0 1 4 5 3นะครับ ก็จะมีเลข4อยู่ตรงนี้แต่มันไม่ชนเด่นมานะครับ ไม่ชนเด่นมาใน2ตัวบนนะครับไม่ชนมาใน2ตัวบนนะครับแล้ววันที่นี่นะครับเนาะถ้ามันไม่มีนะครับไปดูที่หลักร้อยนะครับ หลักร้อยนะครับเนาะหลักร้อยนะครับตัวนี้ได้มานะครับ9และ4เอานะครับเนาะ9และ4ถ้า9และ4นะครับเนาะมันก็จะไปเหมือน9นะครับ9และ4เนี่ยมันก็จะมาชนอันที่7 8 9แล้วก็คู่คี่ก็จะเป็นเลขคี่ เป็นเลขคี่นะครับเนาะนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ชน9นะชน9 นะครับ หลักร้อยนะครับเนาะก็จะเป็น9นะครับจะเป็น9โดยอัตโนมัติเลยนะครับเพราะว่ามันชนนี่เด้มันมาคือกันกับตัวนี้เนาะ มาชนคนมันมาคือกับหลักร้อยเนาะนะครับเพราะว่าหลักร้อยมันก็มาหลายงวดเพราะฉะนั้นนะครับเนาะ ก็ชนตัวเดียวนี่นะ มาชนในหลักร้อยนะครับ เลข9ชน9ในหลักร้อยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะจับไปที่ตัวนี้เลยนะครับ915 915นะครับตัวรองก็916ตัวรองไปก็917ตัวเดิมนะครับ916 16ตัวเดิม17นะครับ915 916 917เด่น915นะครับเนาะนะครับเพราะว่าเลขตัวนี้นะครับ ตัวนี้ชนมานะครับตัวนี้ชนมา9และ4อ่ะ9และ4ถ้า9และ4นะครับ เลขของเขามันจะเด่นไปที่ตัวนี้นะครับตัวนี้9และ4นะครับ9และ4เนาะนะครับ9และ4ตัวนี้นะครับเนาะ เด่น5เด่น6เด่น7แล้วก็เด่น1 1นี่ชนมาในหลัก10นะครับ1 1 1นี่ครับ1ชนมาในหลัก10นะครับ มันก็จะมี5 6 7นะครับ5 6 7 1นะครับพ่วงไปด้วย9และ4นะ9และ4 2ตัวนี้ชนมา2ตัวเลยนะครับชนแล้วมานะตัวนี้นะครับเนาะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเนาะเราจะมาดูในตัวนี้นะครับเนาะตัวนี้เป็นสูตรใหม่นะครับมาครบ2ตัวบนในสูตรใหม่4 5 6 7 9 1 4 5 6 7 9 1นี่นะครับมีหมดทุกตัวเลยนะครับ4 5 6 7 9 1มีหมดทุกตัวเลยอยู่ในนี้นะครับ1 2 3 4 5 6ตัวเลย มีทั้งหมด6ตัวเลยอยู่ในนี้นะครับนี่ตัวนี้นะครับมีเฉพาะ5 6 7เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับเนาะหลักร้อยน่าจะหลุดนะครับเดินมา32งวดนะครับตัวนี้ นะครับมา3ตัวบนนะครับเนาะมา3ตัวบนยังไม่เคยหลุดเลยงวดนี้น่าจะไม่มาหลักร้อยน่าจะมาเฉพาะหลัก10และหลักหน่วยแต่หลักร้อยอยู่ตรงนี้นะครับหลักร้อยอยู่ตรงนี้2ตัวนี้มี4มี9ตรงนี้ นะครับแล้วก็ไปชนหลักร้อยก็คือ9นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้มีโอกาสมา2ตัวบนมากนะครับแล้ว2ตัวบนของเราก็มีโอกาสในตัวนี้สูงมากหลักร้อยก็จะไปที่เลข9ในสูตรนี้นะครับเนาะนี่นะครับเนาะเข้าวิเคราะห์ออกมาเป็นแบบนี้แล้วนะครับเนาะนะครับความน่าจะเป็นนะครับก็จะเป็นตัวนี้915ให้ตัวนี้นะครับแล้วก็916แล้วก็917นะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเนาะก็นะครับไปที่ตัวนี้นะครับเนาะไปที่ตัวนี้916ไอ้915นะครับเด่นคู่เด่นนะครับ915นะครับเนาะนะครับหลักร้อยนะครับตัวนี้ไปชนหลักร้อยนะครับงวดนี้ชน2ตัว9และ4นะครับใน2สูตรนี้นะครับก็จะไปหลักร้อยนะครับนี่นะครับเนาะออกมาเป็นแบบนี้นะครับไปคนละหลักนะครับก็จะมีอยู่3หลักนะครับหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยเนาะนะครับตัวนี้ก็จะไปที่หลักร้อยก็โอเคนะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับแอดเซลเพียงสำนีนะครับเนาะในสูตรนี้ก็เดินมา1 ครับ1 2 3 4 5 6 7งวดนี้เป็นงวดที่8นะครับเป็นงวดที่8นะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้แอดเจียเพียงสำนีกับจิลานเพื่อนไปเลยนะครับเนาะนะครับผมขอให้ทุกคนนะครับผมโชคดีไม่ใช่ไปพร้อมกันเบิร์สุขุสุขคนนะครับเนาะเอานะครับอยู่ดีไม่แห้ง แก้มแดงอองตองคือเกาเบิร์สุขุสุขคนนะครับเพื่อนเนาะลานเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ